นี่นะคะเมืองยังค่ะ มาเก็บเชอร์รี่กันนะคะ
เมืองยังค่ะทุกคน วันนี้เราไปเก็บเชอร์รี่กันเลยนะคะ ออกจากบ้านเก้าโมงครึ่งเหมือนเดิมค่ะ นี่เลยค่ะถึงสวนเชอร์รี่แล้วนะคะ นี่เลยเข้ามาถึงสวนเชอร์รี่แล้วนะคะทุกคน เรามาที่สวนเดิมทุกปีเลยค่ะ ทุกๆปีเราจะมาที่สวนนี้นะคะ เขาก็จะมีลานจอดรถให้ มีห้องน้ำให้นะคะ แล้วก็หลังจากเราจอดรถเสร็จเรียบร้อย เราก็เข้าไปตรง เขาจะมีข้างในนะคะ จะเป็นที่รับคุถังนะคะ ข้างในค่ะ ก็จะเป็นที่รับคุถังที่เราต้อง เอาไปใส่เชอร์รี่นะคะ แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีพวกตู้แช่นะคะ สำหรับคนที่ไม่อยากเก็บเองนะคะ เขาก็จะเก็บไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แต่เขาก็จะขายแพงกว่านะคะ ก็คือกล่องละ ห้าสิบสี่ ดอลนะคะ ถ้าเราไปเก็บเองเราก็จะได้แบบว่าชิมรสชาติด้วยก่อนที่เราจะเก็บนะคะ แล้วก็กินได้ไม่อั้นนะคะ ชิมก่อนค่อยเก็บได้นะคะ ก็คือแบบถ้าเราไม่ชอบต้นไหนเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนต้นนะคะ แล้วก็ชิมไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ พอใจแล้วก็จนกว่าเราจะได้ต้นไหนที่มันอร่อยนะคะ เพราะว่าแต่ละต้นนะคะ รสชาติไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีสีแตกต่างกันด้วย เขาจะมีสีแดงช้ำแล้วก็สีแดงสดนะคะ ส่วนตัวของติ๊กแล้วติ๊กชอบสีแดงช้ำนะคะ เพราะว่ามันจะรสชาติออกเปรี้ยวหวานอร่อยกว่านะคะ แล้วก็ส่วนสีแดงสดนะคะ บางต้นมันก็จืดนะคะ บางต้นมันก็แบบไม่อร่อยอะค่ะ ส่วนตัวติ๊กก็ไม่ค่อยชอบสีแดงสดนะคะ ติ๊กก็ชอบเนี่ยค่ะ สีแดงช้ำแบบนี้คืออร่อย การันตีเลยค่ะ ติ๊กชอบมากๆเลยค่ะ เราก็ถือคุถังมาคนละสองถังนะคะ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ คุณสามีก็เอาเก้าอี้นะคะ เอาเก้าอี้มานั่งเก็บด้วยนะ เพราะว่าบางทีแบบว่ายืนเก็บมันก็มันอาจจะเมื่อยขาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ติ๊กก็คือแบบว่าเดินไปทุกต้นนะคะ ชิมด้วยแล้วก็ค่อยเก็บนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็เจ้าของสวนนะคะ เขาก็จะบอกเลยนะคะว่าตรงไหนที่มันมันไม่สวย เขาก็ไม่ให้เราไปเก็บนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่แบบว่ามันมันสุกหรือว่ามันใกล้จะวายอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ให้เราไปเก็บนะคะ ไม่อยากจะเสียลูกค้านะคะ ส่วนนี้ไม่ไกลค่ะ จากซิดนีย์ก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ขับรถมา นี่คือผลงานของเราเช้านี้ค่ะ สามสิบสองกิโลนะคะ สองคนของเรา